สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม วันนี้นะครับ มีการ เข้าเคม เครื่องยนต์นะครับของ อ่ารถแมคโคร SANY SY สองหนึ่งห้า ซี นะครับของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ซึ่งคันนี้ก็เป็น คันที่ป๋าเล็ก นะครับประจำการ นายช่างจากศูนย์ SANY ครับ มาแล้ว นี่วันนี้เดี๋ยวมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับเคมเครื่องยนต์ใหม่ สองนายช่างครับที่มาก่อน นี่ช่างอาร์ต นี่ช่างกบ แต่เดี๋ยวจะตามมาอีกสอง เป็นไงช่างกบ นานๆเจอกันที นี่รถบรรทุก สิบล้อของทีมงานก็ยังวิ่งทรายอยู่ครับ ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนๆเลย หน้างานก็ที่กุดอคตนะครับกุดไผ่ บ้านกระทุ่มยิ่งเจริญครับตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เข้าเคมกันหน้างานเลยครับ มาแต่เช้าเลยบ่เนี่ย ฮะช่างกบ
แต่เช้าเลยครับ
กินข้าวกินปลาหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังเลย
เดี๋ยวจัดให้เสร็จก่อนเลยครับ
จะเปลี่ยนเครื่องให้เสร็จแล้วค่อยจะกินข้าวบ่ โอ้โห
ยกรอเดี๋ยวยกให้เสร็จก่อนนะ แล้วเครื่องกำลังเดินทาง
เครื่องใหม่กำลังเดินทาง อันนี้มันเป็นมันเป็นอะไรเนี่ย
น้ำดัน
ที่มันออกท่อระบายนี่นะ
น้ำดัน เขาจะ เตรียมเครื่องเลย
ยกเครื่องใหม่เลย
เครื่องใหม่เลย
อ๋อเขาเรียกว่าน้ำมันน้ำดันมันร้อนบ่หรือยังไงช่างกบ มันหลายหลายคันมันเคยเป็นไหมเนี่ย
ฝั่งนี้เป็นไงครับฝั่งนี้
ช่างอาร์ต นี่ช่างอาร์ตนี่เป็นช่างโดยตรงนะที่ที่มาดูแลคันนี้ ในโซนนี้นะครับ
มัน
แต่ว่าอยู่ข้างล่างอยู่ รู้แต่ว่าวันหนึ่งนี่ขุดไปขุดไปนี่ต้อง ต้องเติมน้ำด้วยครับ หมดวันหนึ่งประมาณห้าสิบลิตรเลย
ทำไม
ที่สองผมนี่มา ใช่ไหม
มันลืมไว้นู่นเปล่า
นี่ไงที่สองผมอ่ะ ที่ยืมไปอยู่
เอ๊ะ
เอาของผมก็หายเหรอ
หายนานแล้วไง
หายอยู่กับประยุน ใช่ไหมอ่ะ
อืม มันก็ไม่ได้ใช้นะ
ไม่ได้ใช้อะไร ทำเปิดสวิงไง
แล้วเครื่องที่เราถอดไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปที่ไหนช่างอาจ
เอา ที่ศูนย์เคมโรงงานครับ เอาไปเคมที่โรงงาน
ประ ประเทศไทยหรือประเทศจีน
ประเทศจีนครับ
แล้วเอากลับมาใหม่ไหม
ก็ได้เครื่องใหม่กลับมาครับ ทีคือ ที เค ที เค
ไม่ไม่ไอเครื่องนี้เขาเอาไปทำอะไรต่อ
ก็น่าจะไป
รีไซเคิลใหม่บ่
บิ้วใหม่
<laughs>
เอาไปเคลมโรงงานอ่ะเราก็ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรต่อแต่รู้ว่าเคมโรงงาน
อ๋อ
เอาเบอร์ยิ่งสี่ให้หน่อยเลย
รู้แต่ว่าเครื่องเนี่ยมีพอมีปัญหาปุ๊บก็ยกใหม่เลย
นำกลับ
สุดยอดมากเลยครับ ค่ายอื่นเขาเป็นแบบนี้ไหมนี่
ใครเราไม่รู้นะครับ
ไม่ไม่รู้เนาะ
เอา
แต่ว่าค่ายนี้นี่มาตรฐานแน่นอน
มีปัญหาแล้วต้องแก้ไข
อืม
ไม่ครับพอใจ
ล่วงหน้ามาสองหนุ่มนะครับสองนายช่าง เดี๋ยวก็จะตามมาอีก พร้อมกับเครื่องยนต์แม่นบอ
พร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ครับ
ถ้าสมมติว่า รถไม่มีประกันเอาสมมติว่าเจ้าของอยากจะซื้อเครื่องใหม่มาเปลี่ยนเนี่ย ต้องควักตังค์เองเท่าไหร่นี่ช่างอาร์ต โดยประมาณ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเท่าไหร่
น่าจะหลักแสนอยู่แล้วเนาะ
จำราคาไม่ได้ราคา
เดี๋ยวช่างใหญ่ผมยังไม่มานะ
เจ้าตกงานติมันเนี่ย
ผมงานอยู่อ่ะ
เป็นเด็กอัดจระบีขั้นโกเบบ่
เออวางสั้นละ แค่ฉีดยาไม่อ่านเมื่อวานคำคำกูตัวผ้าน้ำเบิดมันบ่
เออ
วันนี้กูไปเอาอยู่โอ่งเฮียนเกี่ยวกับที่นินโอ่งไงแหม โอ้ตั้งแล้วแล้ววันนี้กูจะลงบัด
ไม่ใช่ราคา
รูดแหม
จริงหรือเปล่า
เออ
เอลไซโอแหมโอโอ้
แสนแปด
<laughs>
เ้ยตายหาเลย
เครื่องนะ
ฮะ
อ่าจริง สี่แสนแปดเลยเหรอ
ใช่ราคาจริงหรือเปล่า ใช่ราคาจริงหรือเปล่า
ราคาจริงสี่แสนแปด
ราคาเครื่องนี่นะ
คร่าว
คร่าวๆอยู่ประมาณสี่แสนแปด
สี่แสนแปดหมื่นบาท
ผมเร็วตัวนี้เมื่อวานแล้ว
คร่าว
ไอ้นี่เขาเรียกเครื่องยนต์อะไรเนี่ยภาษาของช่างที่เขาเรียกกันเนี่ย
ๆแบบไหน
เครื่องมันจังแห้งกว่านี่ ร้อยเท่าไหร่เพื่อสองร้อยกว่าคน
มาถึง
ๆแปด ว่าจะซื้อขามาตั้งแถวเดียวเนี่ย แล้วก็ทำคลิป เองนะ
อ๋อขาตั้งกล้องนะ อันนี้เราใช้เวลาเปลี่ยนนานไหมเนี่ย
เออ
ถึงวันหนึ่งไหม
ก็ น่าอยู่ประมาณ
เห็นเขาทำอยู่ได้พวกที่เป็นช่าง
สอง สองสามวัน
สองสามวันเลยนะ
ถ้า
ไม่ใช่ยกออกแล้วเอาเครื่องใหม่วางนี่นะ
อ๋อ ประมาณหนึ่งวัน
<laughs>
หนึ่งวันครับ เดี๋ยวคอยดู อาจจะถึงหรือไม่ถึง
อืม
ติดตามติดตาม
ก็ติดตามครับ ทำทำทำ
ติดตามกันยาวๆใช่ไหม
อีพีสอง
ทำเร็วไม่ได้ครับทำเร็วไม่ได้ ไปเรื่อย
งานละเอียดเลย
ต้องหลายคลิปแน่งานนี้
อี พี สองครับรอ อี พี สอง
เดี๋ยวรอช่างหัวหน้า ต้อมมาก่อนครับ ช่างใหญ่
อี พี สองต้มปลานะ
เออเขาได้เขาได้จับปลาไปตะเล็ก
จับแล้ว มันจับแน่แล้วเดี๋ยวเขา
บ่
จับแล้ว เหลือแต่ตัวเน่านั่นล่ะ
จักเดี๋ยวมันยังบ่อยู่นี่
อยู่นี่มันยังหรอยังยังอยู่ มันยังเปิดน้ำไปเปิดน้ำลงมาเรื่อยๆมาเอาปลาพี่นะ
เออ พอดีตัวต้มให้สร้างกิน
นี่เอาไว้ให้แล้ว
เตี้ย
เข้าถึงที่ฉีดยาวะ
ต้มไว้แล้ววันเถาะ
รอเครื่องรอเครื่องรอเครื่อง
บอเอาไว้แล้วปลาเพิ่นจัดการเองเครื่องเครื่องยังอยู่นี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 ่ละข้างในเลยพี่
อ๋อ เออ เออ
รอเครื่องอยู่
ใส่ผงชูรสหลายๆเด้อมันยังแซ่บ
เพิ่นว่าขันเฮ็ดเครื่องบ่แล้วเราบ่กินข้าวข่อยก็
ว้าย
คิดยากนำเราอยู่นี่
จังโมงแล้วสันนี่
โอ้กำลังสองโมงกว่า
สองโมงจังไดสิบโมงครึ่งแล้วนี่
ฮะ กี่โมงหรอ
สิบโมงสามสิบเจ็ด
มันน็อตถอดอะไรรอเหรอ
ต้มมันฮ้อนเว้ยขนาดแล้ว ปรากฏ พริกมีอยู่มันวะ มีทุกอย่างล่ะนะคั่วข่อยอ่ะ
ฮะ เอาพีกมีอยู่บ่ถามก่อนก่อนไม่รู้เลยปะนี่
บอนมีอยู่หันละหาเบิ่งเลย
เพิ่นเตรียมไว้หรอวะเพิ่นบอก
เออ เพราะอยู่หันมาได้เขาหัวหลายคน พวกบริษัท เออหายังกับบ่มี
มันมันบ่มีเครื่อง
หายังกับบ่มีแล้ว
เออมัน
ซื้อมากกับบ่ยัง เราซื้อมาดีขึ้นอย่างดี
อืม
แต่ว่า
คนออกคนเข่าหลายก็เลยจักไปใส่
เออ มันซื้อมาดีขึ้นอย่างไรกับแกไงอ่ะ
<laughs>
แล้วก็น้ำมันหมูน้ำมันหยังทอดไข่สิ
อืม
ไข่น้ำมันหมูจนเครื่องขวดมาสร้าง
อืม
ทอดไข่ดาวสามหน่วย ทอดแล้วมันน้ำมันมือสอง
<laughs>
มันจักเทถิ่มเลยเนาะ ไปชนะสิ
โชคดีเนาะวันนี้อากาศไม่ร้อนเนาะ
อืมเหมาะเลย
ต้นไม้ก็ไม่มี
เยอะแยะ
ลงมาเยอะๆอยู่แล้ว
เยอะแยะพวกไปจอดด้วยนั่นเว้ยตะลิกอะไร
โอ้หูซี่ก็จอดอยู่หันแล้วให้เจ้าเฮ็ดจังเหมาะพุ่นก็กระโดนติดฟังพุด
อยู่ไหน
โฮมโฮมไผ่น่ะเนาะกอไผ่นั่นไหม
เออ
เอ้า
เอ้ย
จอดก็มาจอดดูคุณแบบนี้
เออคุณจะได้เนาะ
รถอยู่ไกลอีก
มันบ่มีคนไปเฝ้า
บอกรถอยู่ไกลรถยกอีก
เออเนาะ
รถยก
บอกว่าต้นกระโดนนั่นแหละ
เออ
รถยกยางไปหาอีก
ต้นกระโดนนั่นก็
เหรอครับ
เจทัดย่างไปตัว
อืม
เจทัดก็มาว่าอย่าให้มันยกอย่าให้มันยกเด้อมาเอาเสา
เหรอ อะ
สร้างยกเองเด้อ
อยู่แคนดงเลยวะ
บ่ได้ดอกอันนี้ยกเครื่องไม้ลงไป
ไผ
โอ้โหโรย
จะให้ไผยก
พวกกี้ก็รวม
จะให้อ่าสร้างนะ
เออบอกพยายามบอกมันใหญ่มันไล่ไล่มันลงเลย
สองร้อยสองหมื่นห้าเหรอ
<laughs>
เครื่องเก่าเอาขึ้นน่ะมันติถือนั่นถือมีบี้ไหม
เอา
เออ
เสียศูนย์
นี่
<laughs>
ถ้าท่านเขาจะใส่หลอกใส่ยังค่อยๆนี่มันบ่ล่ะ
อยู่ที่ชั่วโมงเดี๋ยว
อืม
ต้องหาชั่วโมงเขาอยากได้ชั่วโมงเท่าไหร่
ก็เอาอาจารย์มายกก็ได้ตัว
นั่นแล้ว
ติดป้ายเหรอ
ก็ให้มันตักทรายอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวมันมาอย่าง
ไม่ถึงสอง
เมื่อหายเสียทัดมากอะไร
ถึงสองไหม
เออ
ยางมา คันนี้ยิ้มรวมเลยมันเล็กๆใส่หัวเลย
<laughs> คันในบักซากมายกเพื่อเผอเครื่องเครื่องไม่บ่ได้ใส่ดอกข้างก่อน
นี่เดี๋ยว
ห้างก็แล้วแตกยังแตกหัว
<laughs> อ่ะเป็นกำลังใจให้นายช่างนะครับผม
ครับ
ข้าวปลาก็ยังไม่กินจะเที่ยงแล้ว
ครับ
แกบอกว่าถ้าเครื่องนี้ยกออกไม่ได้
ยังไงจะเยี่ยมนะ
ก็คือจะไม่กินข้าว
โอ้
ก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับ
เออ
ครับครับ
สงสัยต้องเรียกรถพยาบาลมารอมั้งนี่
มีอยู่แต่
หนึ่งหนึ่งอย่างนั้นน่ะ
แต่มันต้องเช็คก่อน
เครื่องลงปุ๊บกินข้าวได้เลย
เช็คเซลล์
เออ
อันนี้เป็น
ข้าวเสร็จเครื่องใหม่
อันนี้เป็นกฎระเบียบมาจากบริษัทหรือว่ายังไง
อะไรนะ
กฎระเบียบของตัวเองเลยครับ
อ๋อของตัวเองไม่เกี่ยวกับบริษัทเนาะ
ครับเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบริษัทเสียหายอีก
ครับเหรอ
คือที่พูดง่ายๆเกียดล้างมือบ่อยครับ
ครับครับครับ
อ๋อ ต้องชื่นชมเนาะนี่
แกแกเราใช่ไหมอ่ะ
ชื่นชมบริษัทต้นสังกัดนะครับ มีนายช่างดีๆแบบนี้ ข้าวปลาเบี้ยเลี้ยงก็คงไม่ไม่ได้เสียเยอะหรอมั้งนี่เนาะช่างอาจ
ราคาเต็มนะ
สองร้อยครับ
สองร้อย
อืม ชั่วโมง อืม
นายช่างอิ่มทิพย์ครับ
ครับครับ ไหน คืนไปแล้ว
เดี๋ยวรอดูตอนยกออกเลยแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็
อืม
ถอดอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ
ครับ โทรหาเซลล์เขาอยู่ยังอ่ะ
คอยดูกันต่อในช่วงหน้าครับ
เออ
สวัสดีครับ